สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับรายการที่เชิญชวนทุกท่านมาสนุกสนานมาต่อสู้กันด้วยความรู้ความสามารถและด้วยจิตใจที่เด็ดเดี่ยวครับนี่คือ Divided คนไม่ยอมเกมครับ
ได้เวลาค้นหาคนไม่ยอมเกมของวันนี้แล้วครับ กับผู้เข้าแข่งขัน 4 คน 4 สไตล์ คนแรกสาวร่างเล็กแต่ใจใหญ่ นิกกี้สิริรัตน์
สวัสดีค่ะ ชื่อนิกกี้นะคะศิริรัตน์รุ่งโรจน์กิจกุลค่ะ อายุ 34 ปีนะคะทำอาชีพเป็นโปรดิวเซอร์รายการโทรทัศน์ค่ะ
4 3 2พิธีกรคิวค่ะ
การทำรายการสดเนี่ยเรื่องของเวลาเป็นสิ่งที่สำคัญมากอะไรเงี้ยค่ะ มันก็จะสอนให้เราว่า ทุกนาทีทุกวินาทีอ่ะมันมีมูลค่า
เบรกนี้ขอ10 นาทีนะลูก
คือก็ด้วยหน้าที่การงานกับการที่เราจะต้องแบบว่าทำรายการสดเนาะเวลามันก็จะไม่ค่อยมีเป็นของตัวเองเท่าไหร่เนาะฉะนั้นเนี่ยการกินในบางทีเราก็ต้องเน้นอะไรที่มันแบบว่าเรียบง่ายง่ายแล้วก็ไวอะไรเงี้ยค่ะ ฝากถึงผู้เข้าแข่งขันนะคะ ก็ไม่รู้ว่าอีก3ท่านเนี่ยจะเก๋าขนาดไหนนะคะ แต่ว่าอย่างที่รู้ว่าคนเบื้องหลังอ่ะเจอคนมาหลายประเภท ฉะนั้นเนี่ยเราก็ไม่กลัวใครเหมือนกันค่ะ แล้วเจอกันนะ
คนต่อไปซัดเต็มข้อล่อเต็มแข้งกับเขาคนนี้ครับ
สวัสดีครับผมเบลขอบสนามครับผมเจ้าของแฟนเพจขอบสนาม community ฟุตบอลออนไลน์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยครับ ขอบสนาม Top 10 วันนี้ขอเสนอตอน 10 ช็อตฮาๆบวกน่ารัก อย่างเรื่องฟุตบอลเนี่ยความถนัดของผมเนี่ยโหเรียกว่าวิกิพีเดียตัวน้อยเลยดีกว่า รู้หมดโหกินผมไม่ลง สำหรับผมเวลาในการทำงานนะครับผมก็ดูการทำงานทั้งหมดอัดเสียงตัดต่อสุขภาพถดถอยลงกว่าเดิมใช่เพราะรู้สึกได้เลยแต่เหนื่อยไม่เคยเหนื่อยเลยครับมันมีความสุขกับการทำงานทุกวินาทีจริงๆฮะ ในทีมเนี่ยผมเป็นคนพูดอะไรตรงๆนะถ้าผมเป็นคนบอกว่าเฮ้ยผมมั่นใจเนี่ยเชื่อผมสิครับผมความรู้ผมกว้างนะ เจอกันครับ
ตามมาด้วยหนุ่มเอวบางร่างน้อย เช็คจิระโรจน์
ถ้าสำหรับ 3 คำที่อธิบายตัวเช็คได้ดีที่สุดนะเช็คขอให้นิยามตัวเองด้วยคำนี้ครับ เชือดนิ่มๆปัจจุบันเป็นหัวหน้าส่วนงานประชาสัมพันธ์ Imperial World สำโรงครับสำหรับเรื่องราวที่เช็คค่อนข้างถนัดนะครับก็คือเรื่องราว Exclusive ในวงการบันเทิงครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวทั้งการประกาศผลรางวัลเรื่องราวผลงานของดาราถ้ามีเรื่องพวกนี้หลุดมารับรองไม่เกินมือเช็คแน่นอนครับ สำหรับงานของเช็คนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะต้องใช้ทั้งบุคลิก ทั้งไหวพริบในการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเป็นส่วนใหญ่ เชื่อว่าไม่มีใครที่ใช้ไหวพริบได้เก่งเท่าเช็คแน่นอนครับ รับรองว่าไม่ว่าอะไรจะเข้ามาเรารับมือได้แน่นอนครับ เพราะเราต้องเร็วแล้วก็เหนือกว่าคนอื่นครับ ใครก็ตามที่นำคนอื่นได้นั่นแหละครับ ผู้ชนะ
และคนสุดท้ายหนุ่มหล่อมาดกวน ปาล์มสุภชัย
สวัสดีครับผมปาล์มสุภชัยสวนอ่อนครับผมปัจจุบันนะฮะก็มีละคร2เรื่องครับนี่รักในกรงไฟแล้วก็รักจังเอยครับรักจังเอยจะ on air ประมาณเดือนหน้าที่จะถึงนี้เองครับผม สำหรับผมคนไม่ยอมเกมเหรอฮะก็รู้อย่างเดียวว่าถ้าจะเล่นเกมอะไรสักเกมหนึ่งเราต้องได้ที่หนึ่งอย่างเดียวใครอยากไปอ่อนกว่าคนอื่นล่ะฮะเราก็ต้องอยากเด่นและเก่งที่สุดครับ เตรียมตัวมาความรู้รอบตัวน้อยมากแต่การแถนี้ที่หนึ่งครับผม อย่างน้อยเนี่ยความรู้สู้ไม่ได้แต่ผมเสียงดังกบไว้ก่อนถึงใครจะมีความรู้มากกว่าน้อยกว่านะฮะแต่ผมปาล์มหยอยไม่ยอมใครแน่นอนครับแล้วมาวัดกันดูนะฮะว่าใครกันแน่ที่จะเป็นผู้ชนะ
ยินดีต้อนรับทุกท่านครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีคร
ยินัดีต้อนรับสู่
บ
Divided คนไม่ยอมเกมนะครับ ผมเห็นการออกมาของพวกคุณผมก็รู้แล้วคุณเป็นคนไม่ยอมใคร
ครับ
แม้แต่ตัวเอง
ใช่แล้วฮะ
วันนี้เรามี3หนุ่มที่ดูท่าทางทะมัดทะแมงแข็งแรงด้วยนะ ดูเป็นนักกีฬาด้วย แล้วก็หนึ่งสาว ดูซิว่าวันนี้จะประสบความสำเร็จในการต่อสู้ในเกมของเราหรือไม่ คุณปาล์ม
ครับผม
นอกจากการเป็นนักแสดงการอารมณ์ดีการแสดงต่างๆของคุณแล้ว คุณเก่งเรื่องอะไร
จริงๆเนี่ยผมเป็นคนเจ้าคิดเจ้าแบบอารมณ์อะไรอย่างเงี้ย
คิดมากเงี้ยเหรอ
คิดมากจริงๆวันๆเนี่ยผมคิดอยู่แค่2เรื่องครับ
หนึ่ง
คิดมากครับ
สอง
คิดไปเองครับแล้วก็เป็น
มันต้องมีสิ่งที่คุณชอบสิ่งที่คุณสนใจคุณชอบอะไร
ชอบผู้หญิงครับ ซึ่งอันนี้ผมแบบว่าเวลาเดินไปไหนเนี่ยผมชอบสังเกตสรีระของผู้หญิง
เช่นคุณเห็นคุณนิกกี้ปั๊บคุณจะนึกว่า
ข้าวมันไก่ให้แค่น้ำซุปแต่รักนะจุ๊บๆให้นิกกี้คนเดียว
โอ๊ย
ถามจริงๆชอบไหมนิกกี้แบบนี้
ไม่ชอบไม่ชอบค่ะ
ลองก่อนคิดก่อนตอบ
ไม่ สำนวนแบบนี้สมมุติมาคุยกันแล้ว
เสี่ยวมาก
ฮะ
เดี๋ยว
ไม่ใช่รสนิยมแบบที่
ไม่ค่ะไม่ชอบของแปลก
คุณชื่นชมใช่ไหม
เฮ้ย
แปลกเหรอพี่ไม่แปลกนะ
ไม่แปลกเหรอ
นี่แต่คนนี้ชอบนะ
เหมือนสนุกไงครับมัน
มนต์รักฟักทองลอง
มนต์รักฟักทองบด
จะชิ่ง
ป้าบอก
นั่นเองค่ะ
ลองได้กินฟักทองสักหม้อแล้วจะติดใจ
โอ้ย
โอเคครับคุณนิกกี้ทำงานโทรทัศน์อยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะมันมีหลากหลายค่ะ
คุณทำเกี่ยวกับอะไรสุขภาพ
รายการสุขภาพ ข่าวบันเทิงก็เคยผ่านมาค่ะ
ข่าวบันเทิงโอ้โห แสดงว่าคุณมีโอกาสได้คำถามที่จะมาอยู่ในเรื่องที่คุณรู้เยอะมาก
ค่ะคนที่รู้กว้างๆน่าจะได้เปรียบ
เพราะสุขภาพเป็นเรื่องสำคัญ
ครับผม
แต่ผมดูแล้วคุณได้เปรียบคุณปาล์มแน่ๆ
<laughs> พี่ครับ
เพราะฝั่งนี้ดูไม่มีอะไรเลย
ในชีวิตนี้ไม่มีใครตกต่ำกว่าผม
<laughs>
<laughs> ไม่ว่าจะแบบฐานะหรือด้านความคิดครับพี่ครับ
ครับ ผมเชื่อครับ
<laughs> ปาก
ถ้าไอ้นี่ไม่อดตายประเทศเราใครๆก็อยู่รอดครับ
สู้ตายครับ
คุณเช็ค
ครับ
โดดเด่นคือเรื่องอะไรครับ
คลั่งไคล้เลยก็เป็นเรื่องในวงการบันเทิง
วงการบันเทิง
ใช่ครับ
เดี๋ยวนะคุณวิจารณ์ดาราที่ชื่อคุณปาล์มหน่อยครับ คุณรู้จักอะไรเขาบ้าง
ขอสักช็อต
ก็เคยดูละครเขามาบ้างนะ
พูดไป
แล้วก็เคยดูรายการของเขาซึ่งตอนนี้เขาไม่ได้เป็นพิธีกรแล้วก็เพราะว่าหลุด ผังพิธีกรไปแล้วแต่รายการยังอยู่นะฮะแต่พิธีกรไม่อยู่แล้วเราคิดว่าตัวพิธีกรน่าจะไม่เหมาะกับรูปแบบรายการอาจจะดังเกินไปพิธีกรดังเกินรายการนะฮะ
อันนี้เขาเรียกว่าวิจารณ์หรือเรียกว่าการประณามครับ
เขาวิเคราะห์ไงเขาวิเคราะห์
เราต้องวิเคราะห์ใช่
คุณไม่เหมาะไม่ใช่ว่าคุณไม่เก่งคุณเก่งแต่อาจจะยังไม่เหมาะ
เหมือนเขามารายการเนี้ยก็อาจจะไม่เหมาะกับเขาก็ได้รายการเนี้ย
นี่เรายังไม่ทันแข่งกันเลยนะเนี่ย
โอเคถือว่าเก่งคนสุดท้ายครับเขาว่ากันว่าคุณเป็นกูรูทางด้านกีฬาโดยเฉพาะอย่างยิ่งฟุตบอล
ครับผมทำแฟนเพจขอบสนามครับผม
รู้เรื่องทุกอย่าง
ครับผม
กีฬาชนิดอื่นรู้ไหม
มวยปล้ำก็รู้นะครับผม
มวยปล้ำ
แล้วก็ไปทางด้านภาพยนตร์หนังความรู้รอบตัวผมอ่านมาเยอะมากกีฬาและความรู้รอบตัว
กีฬา สุขภาพ
เชื่อผม
ผมว่าเขารู้เรื่องตลกด้วยนะฮะ
ใครฮะ
พี่แจ๊สชวนชื่น
ใจเย็นหน้าเหมือนเฉยๆหน้าเหมือนเฉยๆ
โอเคครับนี่คือการประกอบร่างเป็นทีมที่อาจจะมีความเก่งกาจมากก็ได้วิธีการแข่งขันครับ คุณทั้ง4คนจะผ่านการแข่งขันคำถาม3รอบรอบแรกมี4คำถามคำถามละ 20,000 รอบที่2 3คำถามคำถามละ 50,000 และรอบสุดท้าย3คำถามคำถามละ 100,000 บาท4คนจะต้องมีคำตอบที่ตรงกันแล้วใช้มือ4มือแตะไปที่ปุ่มสามเหลี่ยมตรงกลางคือหยุดเวลาและยืนยันคำตอบเปลี่ยนไม่ได้อีกแล้วทุกข้อคุณมีเวลา100วินาทีทุกวินาทีที่ผ่านไปคือ 1% ของเงินรางวัลที่คุณมีอยู่ที่ลดลงไปหายไปพร้อมกับเวลาทั้งรายการคุณตอบผิดได้2ข้อการผิดข้อที่3ไม่ว่าคุณสะสมเงินอยู่เท่าไหร่คุณจะกลับบ้านด้วยเงิน0 บาททันที พร้อมนะครับขอให้เก่งเหมือนบุคลิกท่าทางและหน้าตาโอเค
ทำไมมันตรงข้ามกันจังเลยวะ
คำถามข้อที่1มูลค่า 20,000 บาท ถามว่าเลือดกรุ๊ปใด สามารถให้เลือดได้กับเลือดทุกกรุ๊ป A กรุ๊ป A B กรุ๊ป B C กรุ๊ป O 100 วินาทีเริ่มครับ มี C 3 4
โอ้โห
เอายังไง
มั่นใจเลย
มั่นใจ 100%
เดี๋ยวเงินลดเดี๋ยว
เอายังไง
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
4มือ
ไปเร็ว
ตอนนี้มี3
มั่นใจ 100%
โอเค
มือที่4โอเค
ความรู้นี้เราอ่านมาแน่นอน ชัวร์
เดี๋ยวก่อนนะ
มัน basic มากเลย
basic แบบสี่คนกดเหมือนกันหมดนะครับผม
ไม่
ขนาดเรายังไม่ได้คุยกันเลยนะ
สักคำก็ไม่มี
คือความรู้แต่ละคนมันเต็มเปี่ยมสำหรับข้อนี้
เอาง่ายๆเมื่อกี้ถ้ามองตากันปุ๊บนี่เราท้อง
ครับผม
แล้วทำไมคุณไม่แตะไปเลยทำไมยังต้องมาถามว่านั่ง
คนแล้วนะ
ไม่กลัวว่าตอนแรกอ่ะมันตอบเหมือนกันเราก็อยาก
มัน
recheck ว่าถ้ามันถูกมันก็ดีแต่ถ้ามันผิดโดยที่มันไม่มีใครตอบต่างกันเลยเนี่ยมันก็จะแบบได้มีเวลา recheck กันนิดนึงใช่เอ๊ะ
มีเอไว้หน่อยหนึ่งมีเอไว้หน่อยหนึ่ง
เขาบอกว่าจิ้งจกทักยังต้อง
ยังจะกระตกขา
แต่นี่ไม่ใช่จิ้งจกนะ
อ้าวแค่นี้ไม่ใช่จิ้งจกแล้วล่ะ
โอเคข้อนี้คุณใช้เวลาไปน้อยเพราะฉะนั้นถ้าหากคุณตอบถูกจาก
เอานะ
20,000 นะครับคุณจะได้ 17,100 บาท คุณตอบว่าข้อ C คือเลือดกรุ๊ป O สามารถให้เลือดกับกรุ๊ปอื่นได้ทุกกรุ๊ปและนี่เป็นคำตอบที่
นี่ครับ
ขอบคุณพี่ขอบคุณ
พี่กี้ ก่อนที่เฉลยคำถามครับ
ครับผม
คุณนิกกี้พูดว่าอะไรครับพี่กี้ มั่นใจเพราะว่าอะไรครับ
ทำรายการสุขภาพค่ะ
ในข้อมูลของผมนะครับก็ประมาณนี้ครับคนกรุ๊ป A นะครับรับเลือดได้จาก A จาก O แต่ให้เนี่ยให้ได้ทั้ง A ทั้ง AB นะครับคนกรุ๊ป B รับได้จาก B จาก O แต่ให้ได้กับ B และ AB คนกรุ๊ป AB รับได้จากทุกกรุ๊ปแต่ให้ได้เฉพาะ AB สวยงามเวลาเร็วเงินสะสมตอนนี้คือ 17,100 บาทครับ ดูเหมือนมันจะง่ายเกินไปสำหรับคน 4 คนนี้ มีเรื่องหนึ่งผมยังไม่ได้บอกคุณปุ่มข้างหน้าคุณสีแดง Take over กดคำตอบก่อนแล้วกดปุ่มนี้ เมื่อกดปุ่มนี้ทุกคนจะต้องตอบเหมือนคุณโดยอัตโนมัติ ปุ่มนี้ใช้ได้2ครั้งตลอดรายการ ปุ่มนี้สร้างวีรบุรุษมาแล้ว ปุ่มนี้สร้างผู้ที่ถูกเพื่อนประณามมาแล้ว โอเคนะ
นี่แหละครับผมกลัวข้อ 2นี่แหละครับ
สร้างความหายนะ
คิดดีๆก่อนจะกดกันนะจ๊ะ
จ๋าจ้า
<laughs> โอเคนะครับ เอาล่ะ ไปสู่คำถามข้อที่2มูลค่า 20,000 บาทครับ
กดดันนะ อย่ากดดัน
คำถาม กลิ่นล่าสุด ของผลิตภัณฑ์ซอสปรุงรสง่วนเชียง คือกลิ่นอะไร A กลิ่นเตาถ่าน B กลิ่นคั่วกระทะ C กลิ่นกระเทียมเจียว100 วินาทีเริ่มครับ มีคนกด C ครับมีคนกด B ด้วยครับ
คืออย่างนี้มันมีความเป็นไปได้ว่ามันเป็นกระเทียมเจียวเพราะมันเป็นรสชาติที่น่าจะเป็นรสชาติที่กินได้จริงอ่ะ
คืออีเตาถ่านมันไม่น่าจะเป็นหอมอ่ะมัน
มันจะเป็น
ปาล์มทำไมตอบข้อ B อะครับ
กินคั่วกระทะมันน่าดมเหรอ
ทำไมบีอ่ะ
เขาบอกว่าเป็นกลิ่นล่าสุดอ่ะผมคุ้นหูอยู่นะ
อ่ะมึงคุ้นอีกแล้ว
แต่คืออันนี้เดาอันนี้คือเดานะ
ถ้าเขาบอกว่ากลิ่นล่าสุดเพราะกลิ่นกระเทียมเจียวน่าจะเป็น basic
คือกระเทียมเจียวมันอาจจะ มันต้องเป็นแปลกใช่ไหม
Basic ที่มี
ของ
ใช่
อยู่แล้ว
ยังไงก็ต้องทำที่ไหนก็ต้องทำเริ่มต้นจาก basic
ใช่ คั่วอย่างก
คั่วกระทะ
ก่อน
ลิ่นคั่วกระทะเขาอาจจะผลิตออกมาเพื่อเป็นก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่เป็นน้ำกะหล่ำปีผัดน้ำปลาอะไรพวกเนี้ย
อะไรแบบนั้น
ไม่แต่ว่ากลิ่นคั่วกระทะมันไม่น่าเอามาทำเป็นซอสป่ะวะ
มัน น่า
มันยังไง
ดมเหรอพี่
ซอสปกติไม่
แต่ ที่
ซอสเค็มปกติมันเป็นซอสกลิ่นเค็มๆไงแต่กระเทียมเจียวมันยังไม่เคยมีนะ แต่อันนี้มันน่าจะเป็นรสใหม่ที่เกิดมา
ครึ่งทางไปแล้วนะครับเลยครึ่งทางแล้วนะครับ
แต่เราว่ากระเทียมเจียวบางที
เอาไงครับ
กระเทียม
กระเทียม
มันก็ไม่
เจียวมัน
เจียวมันมี
ต้องสั่งเคาะก็ได้นะบางทีอ่ะ
มันเป็นกลิ่นใหม่กระเทียมเจียวคือในความคิดกระเทียมเจียวอ่ะมันควร
กลิ่นซอส
เออ
จะมีอยู่แล้วแต่ไอ้กลิ่นเตาถ่านเนี่ยเป็นไปไม่ได้เตาถ่านมันเหม็นๆอยู่แล้วถูก
อ่ะ
ใช่
ป่ะแต่ไอ้คั่วกระทะเนี่ย
คือคุณคิดว่ามันน่าจะแปลกแล้ว
กลิ่นคั่ว
เหลือ30แล้วครับ
มาใหม่
เออแต่เ
เหลือ 30
ไม่แต่
รา
วิครับ
เราสามคนนะ
เอายังไง
ตอนนี้
อ้าว
มีบี2คนแล้วครับเอายังไงครับ
อ้าว
อันเนี้ยเช็คคอยตามนี้เพราะว่าเช็ครู้สึก
เหลือ 20 วิแล้วครับ
นิกกี้คิดว่าไง
ว่า
เทคโอเวอร์ก็ได้นะครับ
ไม่แต่นี่ว่านี่เป็นนี่ว่า
ถ้าเขาว่ากลิ่นล่าสุดอะเช็คเทไปให้คั่วกระทะ
เหลือเท่าไหร่ครับตอนนี้
อ่ะ
8วิครับ
อ่ะปะ
นิกกี้กดอะไรครับ B ครับแตะ
บี มันจะไม่
โอ้ย เกือบหมดเวลาครับ
โอ้โห
คุณเหลือเลขตัวเดียวครับ เวลาที่เหลือ
ไม่เป็นไรอย่างน้อยก็ยังได้ตอบ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยตอนเริ่มต้นนะฮะ
ครับ
3คนเหมือนจะไปทาง C แล้วมีคุณปาล์มคนเดียวที่ไปทาง B คั่วกระทะนี่คือกระเทียมหมดแล้วยังไงต่อ
ผมอ่ะคือเขาใช้คำว่ากลิ่นล่าสุดเพราะว่ากลิ่นกระเทียมเจียวเนี่ยคือ
พื้น
มันคือพื้นๆไม่ว่าผลิตภัณฑ์อะไรเขาก็ต้องอาจจะทำออกมาอยู่แล้วอะ
และนี่คือ1เปลี่ยน3นะ
ใช่ นี่ผมเชื่อคุณเลยนะเนี่ย
ตรงอิทธิพลเลย
คุณปลาคุณอิทธิพลมากเลยเพราะตอนแรกผมคิดว่ากระเทียมเจียวเนี่ยมันเป็นรสชาติ basic ใช่แต่มันอาจจะไม่เคยมีมันอาจจะเพิ่งมา
โอเคเข้าใจนะฮะเงินสะสมเดิมคุณคือ 17,100 ถ้าข้อนี้คุณถูกคุณจะเป็น 17,510 บาทเมื่อกี้เนี่ย คุณเหลือตังค์อยู่410 บาทกับข้อนี้จาก 20,000 ถ้าผิดคุณจะเหลือ
ป่าจริงๆ
8,550 บาทนะครับและคำตอบของซอสล่าสุดของง่วนเชียงที่คุณเลือกก็คือ ข้อ B กลิ่นคั่วกระทะมันเป็นคำตอบที่
เขียว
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 400 400 400ก็ดีใจ400ก็ดีใจ โอ้โห
ข้อมูลครับ
โอ้โหปาล์มสุดยอดมาก
ง่วนเชียงเขาผลิตซอสอันนี้ขึ้นมาเพราะว่า
มองผิดละ
กลิ่นคั่วกระทะเนี่ยเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของอาหาร เอเชียไทยจีนอะไรเหล่านี้ แต่วันหนึ่งสถานการณ์มันเปลี่ยนกระทะมีทั้งแบบเทฟลอนอะไรที่มันไม่ติดกระทะมันคั่วไปแล้วมันไม่เกิดกลิ่นนั้นเขาก็เลยสร้างซอสที่ทำให้เกิดกลิ่นนั้นกับอาหารบางชนิดที่จะกลายเป็นเสน่ห์
ใช่
และนี่ก็คือสิ่งใหม่ที่เกิดขึ้น และคุณมีเงินสะสม 17,510 บาทครับ <laughs>
อย่างน้อยพ่อแม่ผมภูมิใจแล้
โอเค
ว
คือผมบอกเลย
เปลี่ยนผิดเป็นถูกได้
คุณปาล์ม1-3ผมบอกเลยคุณตายตาหลับคุณตายเดี๋ยวนี้ตาหลับเลย
ไม่อันนี้คือพี่อยากให้ผมตาย
ไม่ได้อยาก แต่หมายว่า
อันนี้
คุ้มค่าแล้วที่คุณเป็นคุณนี่ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยม
ไม่เสียใจที่ทะลุถุงยางมาเกิดครับผม
ยอดเยี่ยม
สุดยอดจริงๆมันมีด้วยเหรอ
โอ้โห ข้อที่ผ่านมาคุณปาล์มเรียกว่าหล่อออร่าจับเลยครับ เพราะสามารถดึงสติเพื่อนร่วมทีม ให้ตอบในข้อที่ถูกต้องได้อย่างทันเวลา งานนี้ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด เงินก้อนใหญ่ไม่ไปไหนแน่นอน
เฮ้ยไม่น่าเชื่อว่าคนคนหนึ่งเปลี่ยนคน3คนผิดเป็นถูกได้แล้วเราก็ไปต่อได้โดยที่ไม่เสียอะไรสุดยอดกล้วยทอด2ถุงจริงๆครับ
ข้อนี้ต้องให้เครดิตผมกับปาล์มเพราะว่าพาให้3คนเนี้ย recheck ว่าโอเคมาตอบอย่างนี้อย่างนี้ฉันมีข้อมูลอยู่ปาล์มก็มีก็เลยถูกครับ
เอ๊ะ อันนี้คืองงมาก คือข้อนี้ตอบตามปาล์ม
บอกเลยว่าบราโวสะใจมากข้อนี้
ช่วงหน้ากลับมาเอาใจช่วยพวกเขากันต่อครับ